ลูกพี่หนีออกมา เสือไหนไม่รู้ถ้าเจอกูก็เป็นหมาทุกตัวนั่นแหละ
สวัสดีครับผมเลเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ ผมกำลังจะ กลับไปหา ลุงกวงนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้นัดกับลุงชัยเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าเราจะมาเจอกันในป่าแห่งนี้ ซึ่งลุงชัยแกเองก็ยังไม่มีเวลานะครับ ทุกคนแกก็ ทำธุระของแกเหมือนกันนะครับ ก็เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะทุกคน ก็จะบอกว่าไม่เคยลืมลุงนะครับ ยังอยู่กับลุงเสมอนะครับนะผมลืมไม่ได้เด็ดขาดนะครับ คุณลุงคนนี้ เป็นคุณลุงที่ผมเจอแล้วก็เคารพรักที่สุดนะครับนะ ลืมไม่ได้เด็ดขาดนะทุกคน บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันแน่นอนแหละทุกคนแต่ว่าตอนนี้ลุงแกยังไม่มา แต่ทางนี้ทางนั้นเรานัดกันไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมคิดว่าลุงคงจะมานะครับ คือตอนนี้ผมต้องรีบไปกลับไปตามลุงกวงนะครับ เพื่อที่ว่าไปดูลุงสาม แกบอกว่ามีคนถอนของได้คนเดียวก็คือตากวง นะครับ ไปเดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะครับ คือตอนนี้ผมได้ยินเสียงใครไม่รู้สับอะไรนะครับ ตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ผมไม่รู้หรอกนะทุกคนว่าตอนนี้เสียงอะไรใครฟันอะไรนะครับ ผมเองก็ไม่กล้าตามไปดู แต่ ผมขอทำอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนนะครับ
ไอ้แยมออกมา
ว่าไง
มึงไปฆ่ามันเสีย
เฮ้ยใครวะ เสียงใครวะทุกคน
สัมภเวสี
เฮ้ย ใครวะ
มึงไปฆ่ามันเดี๋ยวนี้
เจอแต่ตัวนะครับ
มึงคิดว่า จะทำอะไรกูได้งั้นหรือ ของมึงเนี่ย มันทำอะไรกูไม่ได้
ไล่ออกไปก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย
มึงไปฆ่ามัน
ใครวะ
ไอ้สัมภเวสี
ได้ยินแต่เสียงนะครับ ตัวก็ไม่เห็นนะครับ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย
วันนี้ใช่ไหม
ไปฆ่ามันเสีย เย็น
อย่าเดิน นี่เป็นไร
เฮ้ย เสียง มาแต่เสียงทุกคน เฮ้ย ไปให้พ้นนะเว้ย อย่ามายุ่งกับกู
ไปกินมันเดียวดิ
ไอเสือเมฆ
ทำมาเวทสิ
เฮ้ยมึงเลิกยุ่งกับกูซะ
มึงอย่าไปกลัวมันทำอะไรมึงไม่ได้หรอกของพันเนี่ย
เฮ้ย ด้านเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย
บอยมึงไปฆ่ามันก็ให้มันเข้าไป
ไอ้เด็กน้องมันจะเหี้ยไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องหนี
เฮ้ย
ไม่ได้แค่นี้แหละ
มึงไม่มีทางหนีรอดไปได้หรอกนะ
เฮ้ยมึงไปให้พ้นนะเว้ย
เออข่าวว่าเจ้านี่น่าจะเนื้อหวานนะ
ไป
ไอ้กูเนี่ยเนื้อมันหวาน
ใช่ไหม
เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูได้ปะ ไปให้พ้น
เฮ้ยเฮ้ย เด็กเหี้ย ใครวะ มึงเล่นเหี้ยอะไรกัน ฮะ
มึงไปฆ่ามันกูจะ
เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงลุงชัยนะครับ เหมือนลุงชัยจะมาแล้ว
ช่วยมึงได้หรอก
เข้าไปเอาชีวิตมันเดี๋ยวนี้ เข้าไปเลย
จนมุมแล้ววะ เข้ามาดิ
ข้าไปสู้กับมันใช่ไหม ข้าจะแดกมันเลยนะ
เข้าไปกินมัน
เฮ้ยอย่านะเว้ย เฮ้ย
เอา ปืนขึ้นมาทำมาเวทีของข้า เข้าไปกินเนื้อมันเลย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะเว้ย
มันสมบูรณ์แล้ว มันทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลุงมาแล้ว
กัน เอาถือนี่ไว้ ยายตกมือ
ไอ้ชัยมันมาแล้ว
อะไรวะ อะไรอ่ะลุง
ยายตกมือ มึงเล่นอะไรกันไอเด็กเฮีย กูทำหลานกูเหรอ
เฮ้ยลุงชัยเอาเว้ยไป เข้ามา เฮ้ย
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 มึงไปเล่นเด็กคนเดียว
มึงทำอะไรยังไง
เฮ้ย ที่นี่จ้า
ไอเสือเมฆ เฮ้ยลุงผีมันอยู่นี่
เฮ้ย
ลุงหลบก่อนลุงหลบผมจะเอาระเบิดปาใส่หัวมัน เต็มเต็มมึงเป็นไง
เอาลูกบอลยัดปากมัน วันนี้นี่เดี๋ยวมึงดูเอง
เอาลูกบอลยัดปากอ่ะลุง ได้ เฮ้ย
เนี่ย
ผีมันหนีแล้ว ลุงผีมันหนีแล้ว
ปล่อยมันไปถ้ามันจะหนีก็ได้ตัวนี้แล้ว ลุกขึ้น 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 ลูกพี่หนีออกมา
ไอ้ชัย
เฮ้ย
มาอะไรอย่างไร
ไอเด็กเหี้ยพวกมึงเล่นอะไรกัน
นี่มันไอเสือเมฆลุง
ลูกพี่หนีออกมาเสือไหนไม่รู้ถ้าเจอกูก็เป็นหมาทุกตัวนั่นแหละ
มึงนี่ฉลาดนะมึง
ไป นอนลง เสือแบบมึงเนี่ยกูเล่นยิ่งกว่ากบอีก เฮ้ย มึงไปเรียกผีมึงมาซะ ถ้าผีมึงอยากตายเนี่ย รวมถึงมึงด้วย
ไอ้ชา
ฮะ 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 เสือเหรอมึงเป็นเสือเหรอมึงเป็นเสือเหรอ ฮะ เสือไหน เสือไหน ฮะ เสือไหน ลุกขึ้น ไม่ใช่เสือแล้วนี่หว่านี่หมานี่หว่า ไปจับผีปลามึงไงกู เร็วฮะเสือเหรอ ฮะ ฮะนี่เสือเหรอกูนึกว่าหมา
เฮ้ยลุงเมื่อกี้มันแอบหัวเราะใส่ลุงอ่ะ มันไม่เป็นไรนะ
มึงเงียบปากซะ ถ้าดินส้นตีนนะไม่อยากเข้าปากมึง ฮะ
ให้มันหัวเราะใส่ลุง
นี่ออกมาลูกแม่ เฮ้ย ถ้ามึงไม่อยากตายนะพี่มึงไม่อยากตายก็มอบตัวซะ
เฮ้ยผีป่ามันมีกี่ตัววะน่ะ
เร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวมึงโดนมีดกู
เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย มันไปหนูแล้ว ไอ้เหี้ย
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ไอ้ชัยมึง ไอ้ชัย
เอ้ย
ทำอะไรนม ไอ้นมไอ้นม
ไอ้เมฆ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยลุง โอ้ดีนะลุงมาช่วยผม
ไอ้เด็กเฮียเนี่ย ลุงว่าแล้ว เสียงเอะอะโวยวายอะไร ลุงรีบมาดูเลยเป็นเอง
คิดว่าลุงจะไม่มาตามนั้นแล้ว
มาสิครับ ผิดนัดไม่ได้ จะไปรับไอ้ทิศที่บ้านเองด้วย เฮ้ย นี่แหละว่าเสือ ฮะ แดงผมเล่นสะเทือนป่าเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันมาก ผม มันอยู่ไหน เฮ้ย ไอเด็กเหลือขอ ฮะ
เสือไม่ต่างอะไรกับไอ้สามเลยนะ
มึงเนี่ยก็แค่เด็กเหลือขอ ที่มันเก่งกับคนไม่มีอะไร เฮ้ย
เฮ้ย มาดิ
มาแค่นี้
มึงหนีทำไม
มึงถึงกับต้องใช้ไฟได้งั้นเหรอ
มึงหนีทำไม
กูไม่ได้หนี
โทรศัพท์ของแดงเนี่ย ชัดมากนะครับ
แน่จริงมึงก็ตามกูมา
วันไหนนะ
ไม่รู้อ่ะทุกคนดู
เฮ้ย เอาไง เอาไม่ลงว่ะ
ต้องจับผีมันมา มันทิ้งผีมันไม่ได้
เล่นเอาผมปวดหัวเลย ปวดขมับเลย เอามึงยังไม่ไปเหรอวะ ลงไหวไหมเนี่ย
ไหวอยู่ ไหว
มันยังอยู่เลยลุง
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เฮียเนี่ยมันลนหาที่ตายนี่วะฮะมึงอยากตายหรือไงวะ จริงหรือเปล่า เฮ้ย
ลุงเอาตะเกียงไหม
ขอตะเกียงหน่อย กูนับ1 ถึง 3มึงหนีกูให้พ้นนะ1 2 3
เฮ้ยลุงใจเย็น ผีป่ามันเยอะ
ฮะ
ผีป่ามันเยอะลุง
กลัวอะไรฆ่าแม่งเลย
เอาดิลุงว่าไงผมก็ว่างั้นแหละ ลุงตอนนี้ลุงสามจะตายแล้วลุง
ฮะ
มันโดนของ
ใช่เหรอ
ใช่ลุง มัน
ลุงสามโดนของเหรอ
ใช่มันปลอมตัวเป็นคนขอทานแล้วก็มาทำของใส่ลุง
ใช่
ไม่ใช่คนขอทานดิคนบ้าคนเสียสติอะลุง ลุงใจเย็นนะ ตอนนี้เราต้องรีบกลับไปช่วยลุงสามอะ
เฮ้ย หนีให้ไวนะ
ไปไหนแล้ววะ
นี่ไง
โอ้แม่งเดินตีนเปล่าแม่งทำไมมัน วิ่งสู้ฟัดขนาดเนี้ย
มันหลงป่าแน่ งานนี้
เฮ้ย ปีนต้นไม้อยู่นู่น ว่าลิงลม
ไอ้ ไม่มีทางหนีหรือไง ฮะ
ไม่อยากรู้
นี่ก็ค่ำแล้วนะ ไม่กลับไปหาข้าวหาปลาจะกินเหรอ ฮะ
ถ้ามึงไม่ไปช่วยไอ้สามแล้วก็ ถ้ามึงไม่เป็นห่วงมันนะ ก็แล้วแต่มึง ไอ้ไทย ส่วนกูเนี่ย ป่านี้เนี่ยมันเป็นที่ของกู
ใช่หรือเปล่า
ไม่หลง
เร็ว
ไม่หลงทางหรอก
ลุงชัยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมึงดูแบบนี้ กูหาไม่ได้ตายแน่
เร็วมาเรามาสู้กันสักตั้งดีกว่า เร็ว
พาคนวนไปวนมานะครับทุกคน
ไงกูอยู่บนต้นไม้นี่มึงมาตามกูเสีย
โอ้โหขาเดินไปเดินมา ขาอ่อนมาเลย ครับทุกคน
เฮ้ยลงทำไมล่ะ
มึงคิดว่ามึงจะตามกูทันมึงก็ตามมา ไอ้ใช่เอ้ย อยู่ดีๆไม่ชอบ ชอบหาเรื่องเอาเอง กูเลย
กลัวมึงมากวะ
เอ้ย พวกนี้นะ
เฮ้ยรอมัน
ได้ลุง
มาวะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหยุดตัว โอ้ยไม่ทันว่ะลุง มันมีวิชาลิงลมหรือเปล่าลุง
ไม่ใช่เลี้ยงน้อง
ไวชิบหายเลย
งานพื้นที่อยู่แล้ว มันเลยรับได้
โอ้ไวขนาดนี้ หน้ามืดเอา โอ้ นี่ ยังหาทางออก ไปเจอลุงกวงไม่ได้เลยนะครับ จะเอาให้สุดความสามารถนะครับ ลุง ผมรีบไปตามตะกวงก่อนนะ
ได้
ลุงไปกับผมไหม เพราะผมต้อง
เอ็งไปตามตะกวงมาเลย
มันผมจะป่วยเอาอะลุง
เอ็งกลับก่อนก็ได้เดี๋ยว เอ็งไปรีบไปตามตะกวงมาเลย
ลุงไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว
ให้ผมไปตามตะกวงเหรอ
ตามมาเลย ตามให้ไวเลย ให้ไว
ได้ลุงไม่มีปัญหา
ให้ไวที่สุด
ครับผม อ๋อ ขาเจ็บแล้วตอนนี้
กูอยู่นี่
ไป
ลุงชัย
ว่ายังไงครับ
ลุงกลับกับผมไหม
ลุงอยากจะบอกเองว่า เองรีบไปตามตะกวงมาเลย ลุงจะฆ่ามันเอง
ไอ้ตะเกียงนั่นมันอยู่ได้ไม่ค่อยนานนะลุง
ไม่เป็นไร
ไฟดับเดี๋ยวลุงหาทางกลับไม่ได้นะครับ
เรื่องนั้น ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วปกติเวลาลุงกลับบ้านไฟฉายก็ไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อปกติลุงชัยกลับบ้านไม่มีไฟฉายเหรอ
ใช่
อ๋อดังนั้นผมรีบไปก่อนนะ
ตามตะกวงมาให้ไว
รีบออกไปจากหมู่บ้าน
อย่าทำโลกผีดำที่ลุงให้เองนะ
ลูกสีดำยังอยู่ครับลุง
อย่าทำตกเด็ดขาด
อยู่กระเป๋าผมลุง
ไม่งั้นมันจะตามเองเจอ
ได้ลุงผมไม่ทำตก
รีบไปตามตะกวงมาด่วนเลย ให้ไวนะแดง
ได้ครับลุง ไม่มีปัญหาครับ
ไว พวกนอนอยู่แถวนี้
ป่าอย่างรกเลยทุกคน ป่าเขารกเลยนะครับ โอ้โห ทุกคนเอาก่อนนะ ป่ารกจัดเลย เดี๋ยวก่อน ว้าว ยอ